หลอดท้องพญานาค เพื่อสะเดาะเคราะห์ ให้มีโชคนะครับ ช่องที่สองเพื่อปกปักรักษาให้พ้นภัย ช่องที่สามเพื่ออยู่ เพื่ออยู่ทิพวิมานแดนสุข ช่องที่สี่เพื่อความโชคดีมั่งมี ปลอดภัย
เพื่อมีพลามัยไร้โลคา
ช่องที่ห้าเพื่อมีพลามัยไร้โลคา ช่องที่หกเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตรุ่งเรือง พญานาคใหญ่มากครับ ช่องที่เจ็ด เพื่อเงินเนืองนองทองไหล หลั่ง
นี่บ้านเราอยู่ข้างล่างนะ